ปรบมือต้อนรับอาจารย์เดือนเพ็ญอำนวยพรและก็เฮียกรคณะวงเจริญครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อัน มาแสดงความยินดีอันความเจริญรุ่งเรือง ผ้า ลูกไส้เสียก่อนมาโอ้จะสั่นไหมล่ะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะวงเจริญบันเทิงศิลป์มาแสดงความดีใจนำ ลูกไส้ลูกไผ่ วางสีซะเนาะแต่ว่าเว่าเพื่อนพ่อกับแม่กับบ่ค่อยนั่นบันไดดอกสนใจสองอันนั่น <laughs> หลายกลัว
อันนี้ก็เป็น FC คือกันแม่นบ่ครับ
แม่น
FC น้องเบนน้องพลอย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเด้อให้ได้หมื่นล้านแสนล้านเด้อลูกหลานเอ้ยดีใจน้ำเด้อ
ครับขอบพระคุณครับ
ไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย หาได้หลายๆดีใจน้ำ
ขอบพระคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่อาจารย์เดือนเพ็ญอำนวยพรหรือว่าคุณแม่เดือนเพ็ญนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้วงเจริญบันเทิงศิลป์ลำเลืองตะกอนน้ำนองขอนแก่นอยู่ทั้งบันม่วงสาวัตถีรับงานทั่วราชอาณาจักรเช่นเดียวกันครับซึ่งที่จริงแล้วนะฮะอาจารย์เดือนเพ็ญนี่เพิ่นมีความสำคัญกับหมอลำใจเกินร้อยเด้เพราะว่าสามีของเพิ่นอาจารย์เงาะนี่เป็นที่ปรึกษาของวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็เป็นผู้ดูแลทั้งด้านเสียงดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานทุกอย่างตั้งแต่ปีแรกก้าวแรกเคียงบาเคียงไหลกันมาฮอดปีที่10นะครับอาจารย์เงาะแหลมฉลาดพี่น้องปรบมือให้อาจารย์เงาะแน่
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ค่อยอยากปรากฏโตบันไดซึ่งก็เป็นสามีของอาจารย์เดือนเพ็ญอำนวยพรนะครับดูแลกันมา10
ค่ะ
ปีแล้ววงเจริญบันเทิงศิลป์เปิดฤดูกาลวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่12 ตุลาค่ะ 12 ตุลาคม
ครับ
2568 4 5 6 มือ 10 มือ
12 ตุลาคมที่4 ฮอดอีก2 สัปดาห์
ค่ะ ฝาก ค่ะฝากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำไว้น้ำแน่นะคะ
ประมาณนั้น ครับ ครับครับผมแม่เอาจักกรบ่
<laughs> แม่ว่าอยากรบกวนดอกให้เพิ่นฟังคนสมัยใหม่ถ้าเพิ่นอยากฟัง
ครับ พี่น้องไปฟังนะฮะเดือนเพ็ญอำนวยพรและก็ทีมงานวงเจริญบันเทิงศิลป์วันที่12 ตุลาคมอยู่จังหวัดขอนแก่นบันม่วงแม่นบ่ครับนะฮะเฮาก็ ง่ายไปน้ำกันเมื่อสุขุสุคนนี่ล่ะเนาะสิได้ฟังก่อนล่ำมวล
ดีใจน้ำสุวง
ค่ะ
ครับครับ
เมื่อนี้ดวงดีคักฝนบ่ตก
เทวดาเปิดทางให้แล้วก็พี่ไส้เฮา
ค่ะ
บ่ขึ้นมาเวทีเฮือใดโบ
ยุบหาง
อีสานนครศิลป์บอสโนตแล้วก็หมอกระวินปรบมือให้ท่านด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
หมอลำอีสานนครศิลป์จังหวัดขอนแก่นลำเรื่องตะกอนน้ำนองขอนแก่นเช่นเดียวกัน
กลับแล้วอ่ะฉัน
กลับแล้ว
ค่ะ
นะเปิดฤดูกาลวันที่
3 ตุลาคม
3 ตุลาคมที่จะฮอดนี้
ค่ะ
พี่กรณ์บ่เบาจังน้อยบ่ ขอบคุณหลายๆคร
ขัอบคุณนะค
บ
ขอบคุณค่ะ
ะคุณแม่ขอบคุณค่ะพี่กรณ์ขอบคุณค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีสวัสดี